โอ้ย กินแบบนี้ยายกินไม่เป็นหรอก
หนูอายชาวบ้านเขา
ไม่ต้องอายหรอกนะแม่ คนอื่นเขาก็กินกันแต่เขากินอย่างอื่นเขาไม่กินเหมือนยายหรอก ได้กิน เคเอฟซี สมใจเลยยายเอ้ยยายอ้วน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องนะโมนะคะ จะพายายป่วนนะคะไปกิน เค เอฟ ซี เป็นครั้งแรก
โอ้ยตื่นเต้นสุดๆ เค เอฟ ซี เนี่ยเห็นในทีวีบ่อยๆเห็นในคลิปน้องนะโมโอ้ยโอ้ยน้ำลายไหลเห็นในคลิปน้องนะโมกินเนี่ยก็บ่อยมากๆเลยยายก็เลยอยากจะให้นะโมเนี่ยพามากิน เค เอฟ ซี ดูว่าอุ้ยมันจะอร่อยอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่าว่าแต่มันซื้อยากหรือเปล่าล่ะลูก เค เอฟ ซี เนี่ย
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมงั้นยายฝากหนูไปซื้อได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูไปต่อแถวเองนะยายนั่งรอที่นี่นะลูกนะ
ค่ะ
เออมันจะเป็นยังไงนะ เค เอฟ ซี เนี่ยโอ้ตื่นเต้นจังเลย
ได้แล้วยายป่วน เค เอฟ ซี
เนี่ยแล้วลอก เค เอฟ ซี ทำไมมันมีแค่นี้ล่ะ เห็นจะมีถังแค่นี้นะไหนไก่ละลูก
ก็อยู่ในนี้ไงคะ
นี่มันถังใส่ไก่แล้วเนี่ย เอามาดูซิมาดูซิเจ้าจีแกะสิแกะหน่อย มีไก่อยู่ในนี้เหรอ โอ้
เฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ
มันมีอะไรบ้างล่ะในถังนั่นน่ะ
มีเฟรนช์ฟรายมีไก่ก็ไก่เพชร
เอางั้นก็เอาไก่มาให้ยายตรงนี้อันหนึ่งสิลูก
ยัง
ไหนแบ่งไก่มาให้ชิมหน่อยสิ อันนี้เหรอที่เขาเรียก เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี เนี่ย เอามาอีกเยอะๆสิไก่มีอีกไหมเนี่ย มันทำไมมีแบบเดียวล่ะเนี่ยมีน่องๆไม่เป็นเอออย่างนี้อย่างนี้น่องๆเนี่ยยายชอบ เอามาถังมาหน่อยสิมันมีอย่างอื่นอีกไหมเจ้าจีน้อย
มีเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ
นี่มันมีแท่งๆอย่างนี้
เฟรนช์ฟราย
แล้วมันก็มีไก่น้อยๆอย่างนี้ด้วย โอ้มีหลายอย่างอยู่นั่นเนี่ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
หนูขอ เฟรนช์ฟราย
เอาอีกที
เฟรนช์ฟราย
เฟรนเฟรนช์ฟราย เหมือนมันหนึ่งแถวบ้านอ่ะ ก็อร่อยดีแล้วไก่ที่กินยังไงล่ะลูก
กินกับซอสค่ะ
เทไอซอสนี่แล้วก็กินกับไก่
ค่ะ
แล้วแล้วไหนข้าวล่ะลูก เขากินกันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็กา เค เอฟ ซี เขาไม่มีข้าวให้
อะไรกัน เค เอฟ ซี เขากินกันเปล่าๆเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เด็กที่มากินก็กินกันแค่เนี้ย
ไอ้ดูสิคะร้านเขาก็กินแบบนี้กันหมดอ่ะ
โอ้ย กินแบบนี้ยายกินไม่เป็นหรอก เออ ยายขออนุญาตนะนะโม
ทำอะไรเหรอคะ
คือยายก็พกของมานิดหน่อยอะลูก ยายกินแบบนี้ไม่เป็นหรอก นี่
อะไรอ่ะ ยายเอาข้าวเหนียวมาทำไม
ก็ก็หนูบอกว่าจะพามากินไก่ยายก็เลยเตรียมข้าวเหนียวมาด้วยอะลูก
เขาไม่กินกับข้าวเหนียวกันหรอก
โอ้ยคนอื่นก็จะกินยังไงก็ช่างเข้าแต่ยายจะกินแบบนี้มันจะมีปัญหาอะไรล่ะลูก
หนูอายชาวบ้านเขา
ไม่ต้องอายหรอกนะแม่ คนอื่นเขาก็กินกันแต่เขากินอย่างอื่นเขาไม่กินเหมือนยายเหรอ
ไม่กิน
อ่ะลองดูไม่เป็นไรหรอกนะ
แต่ไงยายก็มาขอหน่อย
แม่เป็นยังไงล่ะเห็นข้าวเหนียวยายแล้วอยากกินขึ้นมาเลย อืม อือ
ยายไม่ใส่ซอสเหรอคะ
ไม่ต้องมีซ่องมีซอสหรอกซอสมันฝรั่งเกินไปยายกินข้าวเหนียวเฉยๆนี่แหละ
อะไรก็ได้
อืม เจ้าจี นี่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 ยายเอาข้าวเหนียวมาด้วยสนใจไหมลูก แม่กินข้าวหน่อยเถอะลูกนะอ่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 ะยายป้อนข้าวเหนียวลูกอ่ะ นั่นแหละ อืมเห็นไหมล่ะลูกยายพกข้าวเหนียวมาเนี่ยมันมีประโยชน์น้องก็ได้กินไก่กับข้าวเหนียวอืม
อุ้ยยายไม่น่าเชื่อเลยนะว่าถ้ากินกับข้าวเหนียวมันจะอร่อยขนาดนี้โอ้ยของฉันนี่
แหมที่เมื่อกี้เราบอกอายเพื่อนอายคนแถวนี้ ตอนนี้ไม่อายแล้วเหรอ
อ่ะ
บอกแล้วเนี่ยเห็นไหมยายพกข้าวเหนียวมาเนี่ยมีประโยชน์
อร่อย
เจ้าจีเป็นอะไร
โอเคค่ะ
นี่นี่เจ้าจีมันไปกินไอ้นี่นี่ spicy เนี่ย spicy เนี่ยเขาไม่ให้กินเด็กเนี่ย เอาแล้วเจ้าจีน้ำตาไหลแล้วเว้ยเฮ้ย เจ้าจีแย่แล้ว เจ้าจีเอาข้าวเหนียวไปกินก่อนไปมันจะได้หายเผ็ดเอา เอามันจะได้หายเผ็ด อ่ะเอากินกิน อืม ได้กิน เค เอฟ ซี สมใจยายเอ้ยส่วน อืม
แล้วที่สมัยแล้วที่บ้านยายมีอย่างนี้ไหม
บ้านยายก็มีไก่ทอดนะ
แต่อันนี้มันไข่ เค เอฟ ซี
มันก็ไม่เหมือนกันเท่าไหร่หรอก
มันทันสมัยกว่าด้วย
แป้งมันไม่กรอบๆอย่างนี้ไก่ทอดมันกรอบทอดเฉยๆอ่ะ นี่ยายจะฝากถึงเด็กๆนะ เทคนิคของยายในการมากิน เค เอฟซี แบบนี้นะ พกข้าวเหนียวมาแบบยายนี่แหละลูกเอ้ยอร่อยอร่อยไม่ต้องไปอายใครหรอกแม่เราไม่ได้ไปปล้นใครสักหน่อยเราก็แค่พกข้าวเหนียวมาด้วยก็แค่นั้นอ่ะอืมอร่อยจะตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อือหื จำไว้นะลูกนะไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องไปอายใครหรอกเอาข้าวเหนียวมากินแบบยายนี่แหละรับรองเด็ด อร่อยไหมล่ะนะโมเป็นไงนะโมติดใจเลย กินกินกิน อือหือสะใจจริงๆ